ครับนำท่านผู้ชมมาที่นี่ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณหน้าวัดโพธิ์ศรีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ ลอยเรือไฟโบราณนะครับ ตอนนี้เรือไฟโบราณเราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ได้เคลื่อนย้ายเรือไฟโบราณลงมาข้างล่างนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อที่จะเอาลงไปลอยนะครับ อ่าตามจริงเนี่ยเราก็จะจุดไฟนะครับ มีตะเกียงมีเทียนนะครับ ก็จะจุดแต่ว่าเนื่องจากว่าการเอาลงไปเนี่ย จะทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคในการลากเรือไฟลง เราก็เลยต้องเอาไปจุดข้างล่างนะครับเลยต้องเอาไปจุดข้างล่าง นะครับอ่า เรือไฟโบราณก็จะเอาลงเรือ เรือหาปลาเนี่ยนะครับลำละ อ่าเรือโบราณ ต่อ เรือหาปลาหนึ่งลำนะครับเอาขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะไปจุดในน้ำนะครับ ลากขึ้นไปข้างบนนะครับ ครับ ไปปล่อยถึงไหนครับนี่
ครับ
ลากขึ้นไปถึงไหนครับ
ประมาณโรงแรมนะครับโรงแรม
ลากลากไปโรงแรมเหรอ
ครับผมประมาณเนี่ยโรงแรมแค่นี้
ไม่ไม่ได้ปล่อยจากตรงนี้เลยเนาะ
ครับ ประมาณกิโลนึง
กิโลหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ๋อเราจะเราก็จอดจุดแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็ไป ถึงโรงแรมเนาะ
ประมาณกิโลนึงครับ
อ๋อครับผมครับผมอ่ะ อันนี้ ก็จะอาจจะหนักหน่อยเนาะ
อันนี้เรือไฟโบราณ
ครับผม ครับเรือไฟโบราณนี้ก็จะเอาไปขึ้น เรือหาปลาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะ เอาขึ้นลากขึ้นไปปล่อยบนข้างบนบริเวณใกล้ด่าน ท่าเรือนะครับ จ้า ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อ่า ตั้งแต่หน้าวัดโพธิ์ศรีลงไป ทาง ท้ายเมืองนะครับคนเต็ม ริมฝั่งเลยนะครับนี่ อัศจรรย์ เต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันออกพรรษา ครับครับครับ ครับ ครับบรรยากาศ ผู้คนวันนี้เยอะ